ออนซอนแฮงสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆช่องทางทั่วโลกนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ ของเรื่องเล่าของการเตรียมสร้างรถแห่นะครับ ต้นทุนการสร้าง ที่ผ่านมาคลิปที่ผ่านมาที่เว้าเรื่องราวของช่วงล่างนะครับ การเตรียมรถ การเตรียมช่วงล่างนะครับ ว่าต้องควรเตรียมจั่งใดนะครับ เราสิได้บ่ต้องมาแก้ไขทีหลังนะครับ เป็นหยังคือต้องเตรียมนะครับ คลิปนั้นก็บอกไว้แล้วว่า คือเตรียมก่อนนะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวผมคือเตรียมไว้ก่อนเพื่อที่จะบ่ต้องลำบาก เนื่องจากหยัง เนื่องจากนี่ครับ ลักษณะโครงสร้าง พอขึ้นโครงแล้วมันสูงนะครับ เขาอู่ใดเขาก็บ่อยากเอาเลยครับ <laughs> ทั้งสูงทั้งหนักนะครับ หลังจากที่นะครับ คลิปนั้นเว้าเรื่องเล่าของช่วงล่างไปแล้ว คลิปนี้นะครับ ช่วงล่างแล้วก็เตรียมรถไปคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องโครงสร้างนี่ครับ ผมก็ได้ขึ้นโครงสร้างไปสัก โอ้ น่าจะเกือบเดือนคือกันนะครับเนาะ เกือบเดือนคือกัน ก็ต้นทุนหลักๆเนาะครับ อยู่กับเหล็ก อยู่กับเหล็กแบบเยอะมากๆนะครับ มีเท่าใดก็บ่พอนะครับ เหล็กขนใส่เข้าไป นี่ครับ เหล็กล้วนๆนะครับ เหล็กเยอะมากๆ หลังคาเหล็ก ทุกอย่างจะเป็นเหล็กนะครับ ส่วนใหญ่เลย โครงสร้างเป็นเหล็ก เป็นเหล็กหนาๆครับ ผู้ใดนะครับ ผู้ใดบ่มีทุนที่สิไปจ้าง แต่พอที่ที่นะครับ นี่ เหล็กหนาที่ผมใส่เน้น หนึ่งจุดห้า ตัวหนาสุดเป็น หนึ่งจุดแปด นะครับ หนักบ่เป็นหยัง ขอให้แข็งแรงนะครับ เราสิได้บ่ต้องมาแก้ปัญหาภายหลังนะครับ ค้ำหลายๆนะครับ เน้นค้ำหลายๆ เสาอย่าเฮ็ดเสาเดียวนะครับ อันนี้แล้วแต่ผู้สิมักบ่มัก ผมถักเสาสี่ต้นนะครับ เสาหลักให้แข็งแรงนี่ครับ ลักษณะเสานี่ ผมถักมาแบบนี้นะครับ ถักให้แข็งนะครับ บ่ให้โยก ถ้าเกิดการโยกนะครับ โครงโยกได้มีโอกาสในอนาคตนะครับ สะสมโยกไปสะสมไปเรื่อยๆ มีโอกาสที่หักแตกได้นะครับ แตกหักได้นะครับ เหล็กที่เราเชื่อม เรื่อง ราวของต้นทุนเนาะครับ เรื่อง ทุนในการซื้อเหล็กก็ เบิดหลาย อยู่นะครับ ของผมก็ เลขตัวเลขกลมๆอยู่ที่สี่หมื่นไปแล้ว นะครับ บ่คิดว่าสิเบิดหลายขนาดนี้ด้วยซ้ำนะครับ ถึง ให้เรามองถึง อู่นะครับ ที่เพิ่นรับต่อเป็นหยังเพิ่นคือรับแพงนะครับ นี่แหละครับ ทั้งเหล็ก ทั้งค่าแรงงาน ค่าน้ำค่าไฟ ค่าหยังหลายๆอย่างนะครับ ผู้ใดเฮ็ดได้มีความสามารถเชื่อมเหล็กได้แหน่หยังได้แหน่เนาะครับ เฮ็ดเองก็สิได้ลด ต้นทุนได้หลาย ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะครับ อาจจะบ่สวยบ่ถูกใจ อ่า คนอื่นแต่ถูกใจเจ้าของแน่นอนเนาะครับเนาะ แล้วก็ เจ้าของต้องการใช้งานแบบใดเนาะครับ เฮ็ดใส่ตัวเจ้าของเลยเนาะครับ ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่เนาะครับ ปลูกอู่ตามใจผู้นอน ถูกใจอีหลีเนาะครับ สิถูกใจเจ้าของอีหลี ตัวผมก็บ่ได้ว่างามกว่าของผู้อื่นเนาะครับ แบบก็ส่วนใหญ่ก็อยู่นำกลุ่ม รถ เอื้อยอ้ายเพิ่นนั่นล่ะครับ รถครูบาอาจารย์เพิ่นเนาะครับ เบิ่งรูป อันใดผู้ใดเฮ็ดมางามก็เอาแบบเพิ่นมาเฮ็ดมาใส่รถเจ้าของเนาะครับเนาะ ความคิดเจ้าของนำแหน่ของเพิ่นนำแหน่เนาะครับ ทุกมื้อนี้มีไกด์หลายนะครับ นำทาง พาเราไปได้แบบบ่ค่อยหลงเนาะครับเนาะ อันใดก็เฮ็ดผิดก็แก้ไข ส่วนใหญ่ก็คิดไปเนาะครับ เฮ็ดไป ผิดไปแก้ไขไป ก็ตอนนี้ก็ ออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับ ของผมก็สิมีตู้หมุน ที่เบิดหลายนะครับ เป็นหยังคือเบิดหลายแท้นะครับเหล็กเนี่ย ผมสิบอก บอกให้ฟัง หนึ่งชั้นบ่พอเลยครับ ตู้หมุนนี่ ซ้ำเฮ็ดสองเทื่อนะครับ มีฐานมาแล้วต้องมีชุดหมุนนี่ครับ หมุนออกมา L Macro เจ็ดพัน นะครับ นั่น มีชุดหมุนนะครับ ทั้งเทิงแล้วก็บ่แล้วนะครับ นี่กล้องหมุนต่างหากนะครับ เวทีสไลด์นะครับ ถ้าผู้ใดบ่เฮ็ดเวทีสไลด์ประหยัดก็ เปิดข้างออกมานะครับ เปิดข้างออกมาเป็นร้านกาแฟนะครับ อันนี้ก็เปิดขึ้นไปเทิงๆสำหรับผมแล้ว เวทีสไลด์นะครับก็เพิ่มเหล็กอีกบ่หลายก็ดึงออกมาได้ นี่ครับ หมุนออกมาแล้วก็มีเวทีสไลด์นี่ครับ เป็นแบบนี้ เวทีคือ ผมบ่เฮ็ดไว้สูงนะครับ พอดีรถผม ออกแบบเป็นระบบ ดี ซี นะครับใส่ ไฟระบบ ดี ซี ก็สิบ่มีเครื่องปั่นไฟสิเอาไดฝากไว้กับรถ นะครับเอาไดฝากไว้กับรถก็สิมีพื้นที่เหลือหลายแน่นะ พื้นที่ยืนก็ยืนได้เลยนะครับจากนี่เวที ส่วนนี่ก็จะเป็น นี่ครับ เปิด แล้วก็ หมุน ตัวนี้ก็หมุนได้ นะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุด ชุดหมุนหน้านะครับนี่ ชุดหมุนหน้า ปึ๊บนี่ครับ นี่ครับชุดบนหมุนบนทางล่างสิใส่ล้อห้องนะครับ ผู้ใดสนใจเอาไปเฮ็ดตามได้นะครับเนาะบ่หวง ผมก็เบิ่งเพิ่นมาคือกันนะครับเอามาต่อยอด สำหรับคลิปนี้ก็ นะครับบอกไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ